วันนี้ครับจะมาเล่าการทำ MV บ้านๆเนี่ยให้ได้ยอดวิว 900,000 วิว ทุนในการทำ MV นี้นะครับไม่ถึง 20,000 ไม่ถึง 15,000 ด้วยเอาจริงๆอ่ะ
อีกไม่นานเดี๋ยวมันก็เช้าแล้ว OC motherfuckers right here, man.
On the
เช้าแล้วอีกไม่นานก็เช้า Tommy boy bitch.
สวัสดีครับ ผมซันจากช่อง Director Sun ครับ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเราเปลี่ยน MV บ้านๆเนี่ยให้กลายเป็น MV ที่ดูดีขึ้น และได้ยอดวิวไปถึง 900,000 วิวได้ยังไงกัน แต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอเล่าให้ฟังก่อนว่าเราไปจับงานนี้ได้ยังไงก่อน MV ตัวนี้ครับเป็น MV เพลงของค่าย WRP ครับ เป็นเพลงของ ozeeoos feat กับ boomsit ครับ จริงๆ เพลงเนี้ยมันเคยมีมิวสิกวิดีโอมาแล้วตัวหนึ่งแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยมันคือ MV ที่ถ่ายด้วยมือถือถ่ายกันเองง่ายๆ น่าจะเป็นต่างจังหวัด ซึ่งเราลองฟังดูแล้วนะเพลงก็เอ้ยเพลงมันก็โอเคนะมันก็ติดหูดี เพลง Tomboy ผมไม่รู้ว่าใครตั้งชื่อเพลงนะแต่ว่าโอเคเข้าใจได้ดูจากเนื้อหาของเพลงนะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำก็คือเราลองติดต่อค่าย WRP ไปโดยตรงเลยว่าสวัสดีครับผมซันจากช่อง Director Sun นะครับ ไม่ตอนนั้นมันยังไม่มีช่อง Director Sun ก็ติดต่อไปในนามบริษัท KG Plus นะครับว่าสนใจทำ MV ไหมเดี๋ยวเราจะเป็นคนทำภาพให้ครับ ซึ่งทางนั้นก็บอกว่าโอเคได้ลองดูการทำ MV ครั้งนี้ครับเป็น MV ที่ไม่มีแผนหาเหวอะไรเลย แค่หยิบกล้องไปแล้วก็ถ่ายที่เราคิดไว้ครับคือเราอยากจะทำให้เห็นว่าระหว่างถ้าเกิดคุณถ่าย MV เองเนี่ยด้วยมือถือบนถนนทั่วไปเนี่ยกับคุณให้ production ไปถ่ายให้เนี่ยคอนเซปต์เดียวกันเลยนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดก็คือรถจอดกลางถนนเหมือนเดิม แต่ว่าอันนึงคือใช้มือถือถ่าย อันนึงคือใช้ production ถ่าย ก็อย่างที่คุณเห็นไปครับ คลิปนี้คือคลิปเบื้องหลังดังนั้นเราจะไม่พูดมากครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไง เพราะว่าคุณเห็นเองอยู่แล้วครับ จากตัว MV ที่คุณน่าจะดูมา ถ้าเกิดใครยังไม่ดู MV นี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็น่าจะขึ้น แถวๆเนี้ยอ่ะกลับมาต่อเมื่อกี้หลุดไปไกลละซึ่งคอนเซปต์ที่เราวางไว้ในคลิปนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่ามันจะเป็นคลิปที่เหมือนเดิมแทบจะทุกอย่าง เป็น ozeeoos มาร้องอยู่หน้ารถเหมือนเดิม มีท่อนร้องเดี่ยวของ boomsit เหมือนเดิม ถ้ากับว่าจริงๆ MV ตัวนี้เราแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเลย เราแค่เอาของเดิมที่มีอยู่เนี่ยมาปรับปรุงให้มันดีขึ้น ทีนี้พอใช้คำว่า production เนี่ยหลายคนคงคิดว่าโอ้โหมันต้องใช้ทุนเยอะแน่ๆเลยในการทำ MV เนี่ยผมจะบอกตรงนี้เลยครับว่าทุนในการทำ MV นี้นะครับไม่ถึง 20,000 ไม่ถึง 15,000 ด้วยเอาจริงๆอะทำได้ยังไงว่าไม่ถึง 15,000 มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอย่างแรกเพราะว่าเราไม่ต้องคิดเนื้อเรื่องอะไรใหม่เราไม่ต้องคิดภาพอะไรใหม่เพราะว่าของเดิมมีอยู่แล้วเราแค่ต้องทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นเองดังนั้นตัดเรื่องของ pre production ออกเราจะไม่คิดอะไรทั้งนั้นเราจะไม่มีการเตรียมตัวอะไรทั้งนั้นเรามีแค่ว่าเราต้องเอากล้องไปแค่นั้นจบส่วนสถานที่ในการหาเนี่ยเรามองแล้วว่าของเดิมเนี่ยมันเป็นถนนต่างจังหวัดมันก็จะเป็นไฟสีเหลืองทำให้ภาพมันออกมาแบบแปลกๆนิดหน่อยภาพผิวจะติดเหลืองทุกอย่างจะเหลืองหมดมันจะไม่มีอะไรเด่นเลยดังนั้นเราก็เลยเลือกที่ว่าเราจะหาถนนสักเส้นหนึ่งที่มันโล่งๆแล้วก็เป็นไฟสีขาวแล้วก็บังเอิญแล้วว่าเราไปหาเจอพอดีพอเราได้ location ที่ perfect มาแล้วเนี่ยเราก็ไป lo scout ครับคือการ location scouting ในการดูว่าเราจะเอามุมไหนของ location นี้ดี เราก็เลือกมาแล้วว่าเราจะใช้แค่ มุมถึง 2 มุมไม่เกินนี้ ส่วนรถจริงๆจะใช้รถของทางนั้นเลยเป็นรถคันเดียวกันกับที่ใช้ใน MV ตัวเก่า แต่ว่าเขาบอกว่ารถคันนั้นตอนนี้มันอยู่ต่างจังหวัดมันไม่ได้อยู่กับเรา ผมก็เลยเอารถผมไปใช้ในการถ่ายทำแทน แล้วก็เอาหาป้าย ที่เป็นป้ายบริษัทเราไปแปะไว้หน้ารถนะครับ เพื่อบังป้ายทะเบียน มันจะได้ทำให้ MV มันดูดีขึ้นด้วย เพราะว่าเอาเลขทะเบียนมาโชว์ใน MV เนี่ยมันเป็นภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าไม่มีโลโก้อะไรมาแปะแทนก็ปิดทึบไปเลยยังจะดีกว่า พอเราได้ location เราได้รถแล้ว ต่อไปก็เรื่องของตัวนักแสดงจะต้องออกมาประมาณไหนดี ด้วยความที่ว่า location เราเลือกเป็นไฟขาวใช่ไหมเราอยากให้มันออกฟ้าๆหน่อย สีฟ้าเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงแบบกลางคืนได้ดีกว่าสีส้มไม่ว่าจะเป็นหนังเป็น MV หลาย ๆ เรื่องที่ถ่ายบนถนนนะครับ ไฟเขาจะไม่ค่อยติดเหลืองเขาจะแบบออกฟ้าๆขาวๆซะมากกว่า เพื่อให้ภาพมันออกมาดูดีแล้วก็คมชัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นไฟเหลืองแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะกลืนไปหมดเลยทั้งผิวคนทั้งตัวรถทั้งถนนเป็นสีเหลืองหมดเลย มันก็จะทำให้รู้สึกไม่มีอะไรเด็ดเลย ภาพมันกลืนกันไปหมด ต่อมาก็เป็นเรื่องชุดครับ เราต้องเลือกชุดให้มันตัดกับตัว background background มันจะออกไปทางฟ้าๆและขาวๆอะไรเงี้ย ดังนั้นตัวชุดของนักร้องเนี่ยที่อยู่ใน MV เนี่ยเราก็ต้องเลือกให้มันตรงข้ามกัน ต้องตรงข้ามนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเลือกสีเดียวกันเนี่ยมันก็จะกลืน ซึ่งผลลัพธ์มันก็จะไม่ต่างกันกับไฟสีเหลืองเลย อันนั้นคือเคสที่ว่าเหลืองหมดใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเคสนี้มาฟ้าหมดไม่ต่างกัน ดังนั้นต้องเลือกสีเสื้อผ้าให้มันตัดกัน ยังไงก็ตามทีเนี่ยสีผิวเราเนี่ยครับมันเป็นสีเหลืองอยู่แล้ว มันตัดกันด้วยธรรมชาติอยู่แล้ว ส่วนเสื้อผ้าผมให้โจทย์เขาไปว่าขอเป็นสีตรงข้ามกับสีฟ้า จะเป็นสีแดง หรือสีส้มก็ได้อิสระในการเลือกเลย ซึ่งเสื้อผ้าที่เขาเลือกมาก็อย่างที่เห็นครับ ดังนั้นเท่ากับว่าสิ่งที่ production ทำจริงๆก็มีแค่ถ่ายทำกับตัดต่อ ส่วนที่เหลือให้ทางเจ้าของเพลงเป็นคนตัดสินใจ แล้วก็เอาของมาเอง ต้นทุนมันก็เลยแทบจะไม่มีอะไรเลย แต่แน่นอนครับไม่มีกองถ่ายไหนในโลกนี้ไม่มีปัญหาครับ ทุกกองถ่ายมีปัญหาหมด แค่ว่าจะเล็กจะใหญ่จะมากจะน้อยเท่านั้นเอง ต่อให้แบบว่า MV นี้จะเป็นแบบ MV ที่แบบ no plan เลยก็ตามแต่นะ ปัญหาแรกที่เจอครับ รถที่ผมเอาศาสตร์เอาไปขัดมาเอ้ยให้มันแบบเงาหน่อย มันจะได้สวยๆใน MV พอถึงเวลาถ่ายทำจริงครับ เราต้องถ่ายตอนกลางคืน เพราะว่าตอนกลางวันรถก็จะวิ่งใช่ไหมครับ กลางคืนก็จะไม่ค่อยมีรถ ต้องถ่ายช่วงเวลาแบบตีสองตีสามอะไรเงี้ย รถมันถึงจะไม่มี แต่ว่าที่ต้องแลกกันก็คืออากาศมันก็จะเย็นหน่อย ซึ่งพออากาศเย็นใช่ไหมครับ พวกแว็กที่มันเคลือบรถอยู่เนี่ยมันไม่ถูกกับอากาศเย็น พออากาศเย็นปุ๊บแทนที่ว่ารถมันจะเงาเนี่ยรถมันก็เป็นแบบฝ้าขึ้นแทน ผมไม่รู้คุณจะเห็นนึกภาพออกไหมว่ารถฝ้าขึ้นเป็นยังไง สิ่งที่คิดว่าเสียเวลามากที่สุดในการถ่ายทำ MV นี้นะครับ ก็คือเราจะต้องสั่งคัดแล้วก็ไปถูรถเช็ดรถ เอ้ยแว็กแม่งขึ้นฝ้าแม่งขึ้น ลบแว็กออก ลบไม่หมดหรอกครับ ให้ตายยังไงคุณก็ลบไม่หมดหรอกแว็กอะมันเคลือบอยู่บนรถไปแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะลบออกได้ภายใน 5 นาทีอะปัญหาต่อมาครับ ด้วยความที่ว่าเราถ่ายกลางถนนใช่ไหมดังนั้นมันจะต้องมีคนที่คอยอำนวยความสะดวก เผื่อว่ามีรถผ่านมาต่อให้ถนนเส้นนั้นจะเป็นถนนที่ว่าไม่มีรถผ่านมาเลยตลอด 3 ชั่วโมงก็ตามแต่เราก็ต้องมีคนไปคอยกั้นหัวและท้ายครับกันไม่ให้รถมันวิ่งมาด้วยความเร็วแล้วก็ชนกับนักร้องที่กำลังลิปซิงค์อยู่ไม่ได้ดังนั้นต้องมีคน 2 คนครับไปตั้ง barrier กั้นไว้ แล้วก็คอยโบกไฟตลอดเวลาเพื่อ กันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นได้เรามองถึง safety first นะครับส่วนการถ่ายทำในครั้งนี้นะครับที่ถ่ายบนถนนเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ครับขับรถมาตรวจเหมือนกันแล้วเราก็คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าโอเคเราขอใช้ตรงนี้นะเรามี safety อย่างนี้นะเขาก็โอเคอนุญาตครับเพราะตอนนี้มันก็ไม่มีใครขับรถผ่านอยู่แล้วช่วงเวลานั้นแค่ safety ต้องเป็นอันดับหนึ่งต่อมาเรื่องของกล้องว่าเราจะถ่ายทำยังไงดีให้มันดูน่าสนใจจริงๆเราก็กะว่าจะเอาขึ้นโรนินแล้วก็ถ่ายไปธรรมดานั่นแหละ แต่ว่า ทีเนี้ยเรารู้สึกว่ามันน่าจะนิ่งไปหน่อยถามว่าทำได้ไหมมันก็มีบางช็อตที่ทำได้แต่ว่าบางช็อตที่มันอยู่กับรถอะไรเงี้ยเราอยากให้แบบมันมีขึ้นสูงลงต่ำบ้างตอนแรกว่าจะใช้โดรนแต่ว่า โดรนเนี่ยมัน มีข้อจำกัดเยอะหนึ่งเลยคือมันเสียงดังแล้วถ้าเกิดคุณไปบินโดรนตอนตี 3ตี 4เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆเสียงมันดังมากนะครับโดรนอะถ้าเกิดใครไม่เคยได้ยินเสียงใบพัดของพัดลมโดรนนะ ซึ่งพอใบพัดมันหมุนใช่ไหมครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีลมแล้วไอ้ลมเนี่ยมันก็จะไปตีผมนักแสดงให้กระเซาะกระเซิงตีเสื้อผ้าให้ปลิวว่อน ตีหมวกให้อาจจะหลุดได้ ดังนั้นปัญหาเยอะเราจะตัดตรงนี้ออกแล้วจะใช้อะไรมาแทนดีสิ่งนี้ครับถ้าเกิดคนทั่วไปก็จะเรียกมันว่าเครนครับแต่ว่าถ้าอีกศัพท์หนึ่งเราก็จะเรียกมันว่าจิ๊บครับมันคือ เครนนั่นแหละถ้าเกิดแปลภาษาคนแล้วมันคือเครนธรรมดาที่ติดบนขาตั้งกล้องแล้วก็ยกขึ้นยกลงได้ซ้ายขวาได้ เจ้าโอ๊ตนะครับมันก็เพิ่งหัดใช้วันนั้นแหละเพิ่งหัดใช้ก่อนที่จะถ่ายทำจริงๆประมาณ2ชั่วโมงได้การถ่ายทำทุกอย่างนะครับก็เป็นไปได้ด้วยดีครับทีมงานทุกคนน่ารักมากครับไม่ว่าจะเป็นของทาง WRP เองก็ตามนักร้องทั้งสองคนน่ารักมากนะครับตัวพี่เปอร์ครับเจ้าของค่าย WRP ก็น่ารักเหมือนกันครับใครที่อยากได้เพลงตัวเองนะผมไปถามมาให้แล้วนะพี่เปอร์เขาบอกว่าไม่ต้องเป็นอะไรเลยก็ได้ไม่ต้องร้องเพลงเป็นนะเนื้อเพลงไม่ต้องมีก็ได้เดี๋ยวแต่งให้ขอแค่เอาตังค์มาแล้วก็ไปหาเขาเดี๋ยวเขาจัดการให้ครับเรื่องงบเท่าไหร่อะไรเงี้ยลองติดต่อค่าย WRP ดูนะครับติดต่อพี่เปอร์ดูผมจะทิ้ง contact พี่เปอร์ไว้ให้ข้างล่างนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดครับของเบื้องหลัง MV เพลง Tomboy จากค่ายเพลง WRP ครับผมซึ่งครั้งต่อไปจะเป็นเบื้องหลังของคลิปอะไรอีกมันจะเป็น MV หรือเปล่านะจะเป็นโฆษณาไหมนะถ้าเป็นไปได้ก็จะเอามาโชว์นะครับมาแชร์ความรู้กันผมรบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ผมซันจากช่อง Director Sun ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ เลโบสวัสดีเร็ว เลโบ ไม่เคยให้ความร่วมมือเลยแมวพี่เนี่ย สวัสดีคุณด้วยแล้ว สวัสดีครับ